สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมาเป็นเฮ็ดเมนูหมกหม้อปลากดนะครับ ปลากดผมก็ได้ทำความสะอาดนะครับ ล้างน้ำเกลือแล้วก็น้ำมะนาวนะครับ ล้างเมือกคาวมันออกอย่างดีนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องตำนะครับ ตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกแห้งโขลกหยาบนะครับผม นี่แหละ นี่ก็จะเป็นผักนะครับ ที่เฮาต้องใส่นะครับ ต้นหอม ผักชีลาวนะครับ แล้วก็มีพี่น้องเพิ่นแนะนำมานะครับ ว่าให้อ่อมใส่ผักอีเลิศนะครับ ก็ลองเบิ่งครับ แล้วก็เป็นไข่ตีนะครับ สูตรนี้สิใส่ไข่นะครับผม เดี๋ยวเฮามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยครับ มาครับ เรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยครับ ใส่ปลาของเราลงไปนะครับผม ตามด้วยนี่ครับ น้ำล้างครกนะครับ บ่ใส่บ่ได้ครับ นี่ครับ ตัวแซ่บครับ เพิ่นบอกว่าต้องใส่นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องครับ ใส่ลงไปครับ ตะไคร้ หอมแดง พริกแห้งโขลกนะครับ ปรุงรสเลยครับ ผงนัวครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ ผงปรุงรสครับ นี่ครับ ใส่ไปครับ อย่างนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยนี่ครับ ขาดบ่ได้ครับ น้ำปลาแดกครับ ให้มันมีความหอมนัวจักหน่อยนึงครับ คนให้เข้ากันจักหน่อยนะครับ แล้วก็จะให้มันเดือดนะครับ เดี๋ยวเฮาก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งเนี่ยครับ เดือดแล้วครับ ว่าก็มาเช็คเบิ่งครับว่าปลาเปื่อยดีไปนะครับ แล้วก็ชิมรสเบิ่งได้นะครับ ว่ามันขาดอิหยังเฮาก็ปรุงเพิ่มลงไปนะครับ ผมก็จะปิดฝาเพิ่มไปอีกนะครับ ให้มันเปื่อยอีกหน่อยหนึ่งครับ น้ำมันก็สิงวดไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ เริ่มจะได้ที่แล้วครับ น้ำเริ่มงวดๆแล้วนะครับผม พอได้ที่แล้วเฮาก็ใส่ผักไปเลยครับ ผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักใบอีเลิศนะครับ นี่ครับ คลุกๆ โคเล่โคเล่นะครับ ให้ผักมันสุก พอผักสุกแล้วปุ๊บ ผมก็จะเทไข่ที่ตีไว้นะครับ นี่ครับ เทลงไปแบบนี้นะครับผม แนะนำให้ใส่แค่ใบเดียวพอนะครับ เพราะว่าสองใบผมรู้สึกว่ามันหลายโพดครับ ปิดฝาอบไว้จัก 3 นาทีครับ เปิดออกมาครับ นี่ครับ สุกแล้วครับผม หอมๆเลยครับ นี่ครับ ไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ กะสูตรนี้ก็แซ่บคือกันครับ นี่ครับ บ่แห้งหลายนะครับ มีน้ำขลุกขลิกหน่อยหนึ่งนะครับ กินกับข้าวเหนียวแซ่บๆ นี่ครับ เสิร์ฟออกมาครับ รู้สึกว่าไข่มันจะหลายไปหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ใบหนึ่งกำลังพอดีครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ น่ากินครับ ใช้ได้ ไปลองทำดูครับ มาซิมเบิ่งครับผม
หอมครับ นี่นะครับ หมกหม้อปลาดุกแบบใส่ไข่ แล้วก็มีน้ำให้จ้ำ มีน้ำให้ซดจักหน่อยหนึ่งนะครับ ผมมักกินแบบนี้นะครับ นี่ครับ เนื้อปลาเปื่อยๆ แล้วมันจะมีเท็กเจอร์ของไข่ให้เราได้กินนำนะครับ มันก็จะเข้ากันดีครับ โอ้ ฮ้อนครับ ฮ้อน นัว มีรสชาติจัดจ้านนะครับ ถึงเครื่อง เด็ดมาก